เธอ วันหยุดนี้ไปคาเฟ่กันไหม
ได้สิที่ไหนดีล่ะแก
แถวบ้านฉันเปิดใหม่สวยมาก
โอเคจัดไปไปกันเลย
ไปเดี๋ยวฉันพาไป
ได้
โอ๊ย น้ำมันจะหมด
โอ๊ยไหนดูสิแก อ่ะ โอเค
เติมน้ำมันแป๊บ
ได้เลยเท่าไหร่วะมาแก
โอ๊ย น้ำมันแพง
ตายแล้วแกฉันว่าไม่ต้องเติมแล้วแหละ
เอาไงดีอ่ะ
ตามฉันมา
ทำไงอ่ะ
ดูฉันแกเอามือแตะไปแบบนี้เลยทั้งสองข้างเลยแกแล้วก็ รุ่นค่ะรุ่นรุ่นไปเลยค่ะน้ำมันแพงพะเนียวเราต้องรุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินน้องเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะแอดมินน้องใหม่ค่ะ
กับสาวกลางพาชม
และสาวนุ้ย Review ค่ะ
กับคันนี้เลยค่ะ Mazda สอง Skyactiv ห้า ประตู ปี สองพันยี่สิบ บอกได้เลยว่าไมล์น้อยมาก ไมล์เท่าไหร่คะ
สามหมื่นหกเท่านั้นค่ะ
เครื่องพันสามนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดเวอร์ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้น่าสนใจและน่าซื้อจับจองกันแค่ไหนค่ะ
ไปดูกันเลย
มาเริ่มที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นโลโก้ Mazda ใหญ่ๆรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ สวยเด่นและออกแนวสปอร์ตด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะบอกได้เลยว่าสปอร์ตน่ารัก ขับขี่ในเมืองหรือว่าใกล้ไกลแค่ไหนก็ไม่มีหวั่นจริงๆค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ เห็นเล็กๆแบบนี้ขับขี่ในเมืองง่ายสะดวกสบายเดินทางไกลก็ไม่มีหวั่นนะคะ มาด้วยล้อแม็กและยางเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะโลโก้ Mazda เห็นเด่นชัดมาแต่ไกลนะคะบ่งบอกถึงยี่ห้อของรถคันนี้กันเลยนะคะและมาพร้อมอันนี้เลยท่อคู่นะคะพร้อมสเกิร์ตตกแต่งนะคะทำให้รถคันนี้นะคะดูหรูดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะและไฟท้ายนะคะก็มีแบบไฟคู่แบบนี้นะคะและมาพร้อมไฟดวงที่สามกันเลยค่ะ
มาดูที่ด้านในกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในตกแต่งสวยหรูดูแพงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และมีเกียร์แบบ Paddle Shift ด้วยนะคะ สามารถสับเปลี่ยนได้จากพวงที่พวงมาลัยได้เลยนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม control ต่างๆ ปรับได้จากตรงนี้เลย หน้าจอเป็น touch screen นะคะ สามารถรองรับบลูทูธ ยู เอส บี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดเลยนะคะ Apple CarPlay ก็รองรับได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจอสำหรับเรือนไมล์คนขับเท่านั้นที่จะเห็นนะ บอกได้เลยว่าเป็นฟังก์ชันพิเศษจาก Mazda จริงๆค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนั่งกว้างขวางนั่งสบายมากเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหนังนั่งสบาย เหยียดได้ง่ายไม่มีเมื่อยระหว่างทางแน่นอนค่ะ
และในส่วนของด้านหลังนะคะ สามารถเก็บสิ่งของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูจากตรงนี้นะคะลำโพงใหญ่มากนะคะ สามารถบรรจุได้เยอะมากเลยค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ห้า ประตูเปิดปิดง่าย ใช้งานได้สะดวกสบายด้วยค่ะไปกันบ้างคะสำหรับการ Review เจ้า Mazda Skyactiv ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ สะดวกสบายใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมัน คล่องแคล่วว่องไว ใช้งานในเมืองหรือว่าเดินทางต่างจังหวัดได้สบายมากเลยค่ะ ย่านแท้ มีวารันตีศูนย์ รับประกันแน่นอนค่ะ สโลแกนมาด้วย
สะดวกปลอดภัยอนุมัติง่ายมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เว็บไซต์ หรือว่าโทร
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ สอง สาม ห้า สาม ค่ะ
อย่าลืมโทรมานะ